เป็นเรื่องแล้วสิแบบนี้หลังเป็กกี้ศรีธัญญาโพสต์แคปชั่นฟาดใครหรือเปล่าวาสนาไม่ถึงอย่ามาหึงทีหลังและอีกโพสต์เดือดรำคาญเหมือนกันเนอะผู้ชายตอแหลมันทุเรศมากนะแบบนี้ก็เป็นเรื่องสิครับ เรียกได้ว่าโสดแบบสวยๆไปเลยสำหรับเป็กกี้ศรีธัญญาหลังเลิกรากับอดีตสามีฐาฐากูรอายุห่างกันสิบสามปีก่อนเคยย้อนปมปัญหาชีวิตคู่เคยน้ำตาร่วงเปิดใจถึงสาเหตุทะเลาะหนักก่อนเลิกออกมาประกาศปิดฉากรักเป็นที่เรียบร้อยเมื่อปลายปีที่แล้ว ล่าสุดฐากูรออกมาโพสต์ประกาศข่าวดีแฟนสาวตั้งครรภ์พร้อมบอกได้ลูกชายอีกด้วยท่ามกลางหลายคนที่เข้ามาแสดงความยินดีกับคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงจากนั้นไม่นานด้านสาวเป็กกี้ก็โพสต์คลิปเป็นตัวเองสวยๆกำลังทำงานอย่างสนุกสนานพร้อมประกอบเพลงยอดการดาพร้อมแคปชั่นว่าวาสนาไม่ถึงอย่ามาหึงที่หลัง งานนี้แฟนๆเข้ามาเม้นมากมายทั้งบอกว่าสวยมากชอบมากค่ะสวยอยู่แล้วอะแม่เป๊กเราไม่ได้สวยอย่างเดียวนะคะรวยขยันเก่งฉลาดด้วยค่ะครบเครื่องสุด ภูมิใจไปกับคุณเป็กกี้รวยจากความสามารถของตัวเองชื่นชมค่ะ แต่ไม่นานเป็กกี้โพสต์เดือดฟาดอีกระลอกว่ารำคาญเหมือนกันเนอะดิฉันได้อะไรจากเรื่องนี้เนี่ยมีแต่เสียกับเสียเสียเวลาชีวิตเสียใจเสียเงินต้องโดนลากไปโยงกับเรื่องที่ไม่ได้เป็นคนก่อยังมีหน้ามาทำตัวเป็นผู้ถูกกระทำอีกชักโมโหแล้วนะกับความแปดเปื้อนที่หยิบยื่นมาให้เดี๋ยวก่อนนะอย่าเอาดีเข้าตัวเอาความชั่วใส่คนอื่นให้มากทำอะไรไว้มีหลักฐานหมดนะคะเดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือนผู้ชายตอแหลมันทุเรศมากนะแฮชแท็กจะไปทำเรื่องหาเหวอะไรก็ไม่ต้องมาโยงก้าวไปข้างหน้าเลยมึงเลือกแล้วค่ะแล้วก็ไม่ต้องมาเสือกไปพูดกับใครว่ามึงพลาดเพราะผู้หญิงบอกมีปีกมดลูกข้างเดียวท้องไม่ได้สงสารเด็กแฮชแท็กบทละครช่องวันสนุกดีพร้อมลงโพสต์ข้อความเม้นว่าอย่ามาพระเอกและข้อความในคอมเมนต์ว่ายินดีด้วยจ้าแล้วก็ได้มีคนมาตอบว่าผมจะทำยังไงได้อะคนที่ไม่ได้เลือกเราก็คือคนที่ไม่เลือกเรามะเข้าใจมะหลังจากนั้นได้มีคนเข้ามาคอมเมนต์ว่าเขาเลือกคนเลี้ยงไม่เชื่องไม่ไหวค่ะคนทรยศไม่มีใครเลือกหรอกเลี้ยงเสียเข้าสุขเขาดูแลเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงลูกผู้ชายอย่างดีแล้วตอบแทนเขาด้วยการทรยศยังมีหน้ามาพูดเอาดีเข้าตัวว่าเขาไม่เลือกหน้าด้าน และได้มีข้อความคนเข้ามาคอมเมนต์เป็นภาษาอังกฤษแปลได้ว่าอย่าเสียเวลากับการแก้แค้นคนที่ทำร้ายคุณจะต้องเผชิญกับกรรมของตัวเองในที่สุดฉันอยู่ข้างหลังคุณทางด้านของเป็กกี้ศรีธัญญาได้เข้ามาตอบว่าไม่ได้จองเวรใครเลยปล่อยนานแล้วแต่มีคนดึงเราลงไปต่ำต้องปกป้องตัวเองล่ะค่ะ ล่าสุดทีมเป็นเรื่องของเราต่อสายตรงถึงผู้จัดการส่วนตัวของเป็กกี้ศรีธัญญาได้ความว่าเป็น เฟซบุ๊ก ที่โพสต์จริงพร้อมบอกว่าตามนั้นแต่ฝากไว้ว่าที่โพสต์เพราะทำทุกอย่างหมดแล้วจริงๆไม่อยากให้เป็นเรื่องและมองว่าไม่จบแต่ครั้งนี้มันรำคาญและสุดจะทนจริงๆค่ะ สำหรับเรื่องนี้จะลงเอยยังไงก็คงต้องรอติดตามกันต่อไปและใครมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ